ตอนนี้เราอยู่กันใน Overwatch ครับกับการรีวิวตัวละครที่มีหลายคนถามหานะครับแล้วก็เป็นตัวที่สำคัญมากๆในทุกเกมด้วยนะครับนั่นก็คือ Reinhardt นั่นเอง มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับกับการโจมตีปกติของ Reinhardt หรือว่าการโจมตีแบบคลิกซ้ายนั่นเองนะครับก็คือการโจมตีแบบระยะประชิดไม่สามารถกดโจมตีระยะประชิดปกติได้นะครับสามารถทำ damage ได้ต่อครั้งครับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า damage ครับ ระยะโจมตีไกลที่สุดนั้นอยู่ที่ ห้า เมตรครับสามารถเหวี่ยงได้ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง วินาทีครับและไม่สามารถติด headshot ได้ ต่อมาครับกับการกางโล่ครับหรือว่าการกดคลิกขวานั่นเองครับทันทีที่เรากดคลิกขวาค้างเอาไว้ครับ Reinhardt จะทำการกางโล่ซึ่งสามารถรับ damage ได้ถึง สองพัน damage ครับ ทีนี้ครับถ้าหากว่าเรากางโล่แล้วโดน damage ครบ สองพัน เมื่อไหร่ครับโล่ก็จะแตกและไม่สามารถกางได้อยู่พักหนึ่งครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เปิดโล่ครับนานติดต่อกัน สอง วินาทีครับจะทำการ regenerate shield ขึ้นมานะครับก็คือตัวโล่ตรงนั้นนะโดยการ regenerate ตรงนี้ครับมีความเร็วอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า หน่วยครับต่อ หนึ่ง วินาที แต่ถ้าหากว่าเราโดนยิงจนโล่เราแตกเหลือศูนย์ไปเลยนะครับเราต้องทำการรอ ห้า วินาทีครับก่อนที่โล่นั้นจะทำการ cooldown นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าโล่เราแตกเหลือศูนย์เลยนะครับแล้วจะรอให้โล่นั้นกลับมาเต็มที่ สองพัน เหมือนเดิมครับเราจะต้องใช้เวลารอประมาณ สิบสี่ วินาทีครับ แต่ว่าถ้าหากว่าโล่ของเรานั้นโดนโจมตีหนักมากครับแต่โล่ยังไม่แตกครับอาจจะเหลือ เอช พี อยู่อีกหนึ่งหน่วยนะครับก็คือเอ่อไม่ใช่ศูนย์นะครับจะไม่ต้องทำการ cooldown ห้า วินาทีนั้นครับแปลว่าจากหนึ่งหน่วยตรงนั้นเนี่ยกลับขึ้นมาเป็น สองพัน ครับจะใช้เวลาประมาณ เก้า วินาทีประหยัดไปได้ถึง ห้า วิเลย นอกจากนี้ครับระหว่างที่เราทำการเปิดโล่นั้นความเร็วเคลื่อนที่จะเหลือแค่ สองจุดเจ็ดห้า เมตรต่อวินาทีครับและมุมมองของผู้เล่นคนนั้นเนี่ยจะกลายเป็นมุมมองของบุคคลที่สามทำให้เห็นสถานการณ์โดยรอบได้ชัดเจนขึ้นครับ มาต่อกันกับสกิล shift ซ้ายนะครับสำหรับสกิลนี้ครับสกิลชาร์จหรือว่าพุ่งชนนี้มี damage อยู่ สอง ระดับครับแบบแรกเลยก็คือถ้าเกิดว่าชนศัตรูโดนนะครับแต่ว่าไม่ได้โดนตรงๆครับศัตรูจะกระเด็นและรับ damage ไป ห้าสิบ damage ครับแต่ถ้าเกิดว่า Reinhardt นั้นสามารถพุ่งชนศัตรูเต็มๆนะครับแบบว่าติดไปด้วยกันเลยเนี่ยหรือว่าการ pin นั่นเองนะครับจะได้รับ damage ทั้งหมด สามร้อย damage ครับ โดยสกิลชาร์จหรือว่าพุ่งชนนี้ครับมีความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่ที่ สิบหกจุดหกหก เมตรต่อวินาทีครับ และสามารถไปได้ไกลที่สุดครับถึง ห้าสิบห้า เมตรเลยทีเดียวนะครับถือว่าเยอะมากนะครับการ cooldown นั้นอยู่ที่ สิบ วินาทีครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้สกิลนี้ออกไปและถูกขัดจังหวะได้ครับจะใช้เวลาในการ cooldown แค่ สาม วินาทีเท่านั้นเพื่อใช้ใหม่ ต่อมาครับสกิล Fire Strike หรือว่าสกิล E นะครับเป็นการโจมตีแบบ projectile ก็คือจะส่งคลื่น wave สีแดงออกไปนะครับเพราะงั้นหมายความว่าสกิลนี้นั้นสามารถถูกเกนจิปัดได้ครับแต่ในขณะเดียวกันนั้นมันสามารถทะลุผ่าน barrier ได้เช่นกัน คำว่า barrier ในที่นี้ผมกำลังพูดถึงโล่ของ Reinhardt หรือว่า barrier ของวินสตันนะครับแต่ไม่สามารถทะลุ Defense Matrix ได้เพราะว่า Defense Matrix นั้นเป็นการทำให้การโจมตีหายไปไม่ใช่ barrier ครับ การโจมตีนี้ครับหากว่าศัตรูโดนเข้าไปนั้นจะได้รับไป หนึ่งร้อย damage ครับความเร็วในการเคลื่อนที่ของเจ้า wave อันนี้ครับอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหกหก เมตรต่อวินาทีเช่นกันนะครับใช้ระยะเวลาในการ cooldown ทั้งหมด หก วินาทีและไม่สามารถ headshot ได้ครับ มาถึงสกิลสุดท้ายครับสกิล ultimate หรือว่าการทุบพื้นนั่นเองนะครับ เป็นการโจมตีแบบเป็นพื้นที่นะครับ สามารถทำได้ ห้าสิบ damage ถือว่าค่อนข้างน้อยครับ แต่ถ้าหากว่าศัตรูคนไหนที่โดนสกิลนี้เข้าไปครับ ก็จะล้มลงไปนอนกับพื้นครับ เป็นระยะเวลาถึง สองจุดห้า วินาที ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ สามารถฆ่ากันได้เลยทีเดียว โดยสกิลนี้ต้องใช้แต้ม ultimate ในการชาร์จครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต้มครับ ซึ่งถือว่าก็เยอะพอสมควรครับสำหรับ Reinhardt ที่เอาแต่เปิดโล่นะครับ แต่ถ้าใครเล่น Reinhardt แล้วขยันตีครับ ก็จะเก็บแต้มไม่นานเท่าไหร่หรอก แต่สกิลนี้มีสิ่งที่ควรจะต้องระวังอยู่ครับ อย่างแรกเลยก็คือสกิล ultimate นี้ครับสามารถถูกบล็อกได้ด้วยโล่ของ Reinhardt ฝั่งตรงข้ามครับ และถึงแม้ว่าการโจมตีนี้จะเหมือนการทุบพื้นครับ แต่ว่ามันก็มีความสูงอยู่ระดับหนึ่งครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าศัตรูนั้นทำการกระโดดหลบระหว่างที่ Reinhardt กำลังทุบพื้นครับ ศัตรูตัวนั้นก็ยังล้มอยู่ดี สุดท้ายครับ ถ้าหากว่า Reinhardt ระหว่างที่กำลังทุบพื้นนั้นดันโดน Junkrat ฝั่งตรงข้ามดีดขึ้นฟ้าไปครับ สกิล ultimate ของ Reinhardt นั้นจะเกิดผลเมื่อ Reinhardt กลับลงมาถึงพื้นนั่นเอง ต่อมาครับเรามาเช็คกันสักหน่อยว่าตัวละครไหนได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบ Reinhardt บ้างนะครับ เริ่มต้นจากตัวละครที่ได้เปรียบ Reinhardt ก่อนก็แล้วกัน ก่อนอื่นครับเรามาพูดถึงสิ่งที่สำคัญสำหรับการเล่น Reinhardt นะครับ นั่นก็คือการยืนอยู่ให้ถูกที่และหันโล่ให้ถูกทางครับ เพราะการที่ Reinhardt นั้นหันโล่ไปถูกทางแล้วก็คอยป้องกันเพื่อนได้นั้นทำให้เพื่อนในทีมครับสามารถยิงฟรีได้ระดับหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นครับตัวละครแรกเลยที่ทำให้ Reinhardt เสียเปรียบได้ หรือว่าทำให้ทั้งทีมเสียเปรียบได้เพราะขาด Reinhardt นะครับ นั่นก็คือ Junkrat นั่นเอง จริงอยู่ครับที่การโจมตีทุกรูปแบบเลยของ Junkrat นั้นไม่สามารถทะลุผ่านโล่ของ Reinhardt ไปได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่า Junkrat นั้นสามารถใช้สกิล shift ซ้ายนะครับหรือว่าสกิลระเบิดเนี่ยข้ามผ่านโล่ไปได้นะครับก็คือโยนขึ้นทางด้านบนแล้วย้อนลงไปอยู่ด้านหลังของ Reinhardt แล้วกดทำการระเบิดครับ Reinhardt อาจจะไม่ตายครับ แต่ Reinhardt ก็จะยืนอยู่ผิดที่ผิดทางครับทำให้ทีมนั้นเสียโล่ป้องกันไปนั่นเอง นอกจากนี้ครับถึงแม้ว่าสกิล ultimate ของ Junkrat นั้นจะไม่สามารถทำ damage ผ่านโล่ของ Reinhardt ไปได้ครับแต่ล้อของมันสามารถวิ่งได้ครับ เพราะงั้นครับถ้าหากว่าสกิล ultimate Riptide ของ Junkrat นั้นสามารถวิ่งผ่านโล่ไปได้แล้วทำการระเบิดจากหลังโล่ครับ damage ก็จะเกิดแบบเต็มๆนั่นเอง ซึ่งสกิล ultimate ของ Junkrat นั้นสามารถทำ damage ได้ถึง หกร้อย damage ครับในขณะที่ Reinhardt นั้นมี เอช พี รวมอยู่แค่ ห้าร้อย เท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้า Junkrat ทำสำเร็จครับหนึ่งตัวที่ตายแน่ๆก็คือ Reinhardt นั่นเอง ตัวละครที่สองครับที่ได้เปรียบ Reinhardt มากๆนั่นก็คือฟารานั่นเองครับถ้าพูดถึงเรื่องของระยะการโจมตีแน่นอนว่าฟารานั้นกินขาดอยู่แล้ว เพราะว่า Reinhardt นั้นโจมตีได้ในระยะที่ใกล้มากๆครับและถึงแม้ว่าจะมีการโจมตีไกลอยู่บ้าง แต่มันก็แค่สกิลเดียวเท่านั้น นอกจากนั้นครับสกิล Fire Strike ของ Reinhardt นั้นยังเคลื่อนที่ช้ามากๆครับทำให้เล็งฟาราได้ยากมาก ส่วนทางด้านของฟาราครับสามารถบินขึ้นไปอยู่ข้างบนหัว Reinhardt เพื่อยิงลงมาได้ครับทำให้โล่ของ Reinhardt นั้นไม่สามารถป้องกันฟาราได้เลย นอกจากนี้ครับในสถานการณ์จริงโล่ของ Reinhardt นั้นไม่ได้เต็ม สองพัน อยู่ตลอดครับเพราะว่ามักจะโดนยิงอยู่เรื่อยๆครับตีซะว่าส่วนใหญ่แล้วจะมีอยู่แค่พันเดียวเท่านั้น ซึ่งสกิล ultimate ของฟารานั้นสามารถทำ damage ได้มากสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย damage ครับ เพราะฉะนั้นครับในหลาย ๆ ครั้งที่ผมได้เล่นครับผมจะพบว่าเมื่อฟาราใช้สกิล ultimate ครับถึงแม้ว่าฝั่งตรงข้ามนั้นจะมี Reinhardt กางโล่ให้อยู่ แต่ว่า damage ที่หลุดรอดไปนั้นก็มากพอที่จะฆ่าสมาชิกคนอื่น ๆ ในทีมได้ และบางครั้ง Reinhardt ก็ตายเองด้วยครับ และตัวละครต่อมาที่ได้เปรียบ Reinhardt แบบเห็นๆเลยนั่นก็คือ Reaper นั่นเองครับ Reaper นั้นได้เปรียบตัวแทงทุกตัวอยู่แล้วครับและแน่นอนว่า Reinhardt ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย ถึงแม้ว่าการยิง shotgun ของ Reaper นั้นจะไม่สามารถทะลุโล่ไปได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะที่ใกล้พอครับปืนของ Reaper ก็จะทะลุโล่เข้าไปนะครับแล้วก็ทำ damage ถึงตัว Reinhardt ได้ ซึ่งในระยะที่ใกล้ขนาดนั้นครับปืน shotgun ของ Reaper นั้นจะสามารถทำ damage ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ damage ถ้าไม่ headshot นะครับถ้า headshot ครับก็จะแรงเป็น สอง เท่าครับกลายเป็น สองร้อยแปดสิบ damage ต่อ หนึ่ง นัดเลย นั่นหมายความว่าถ้าหากว่า Reaper นั้นสามารถลอบเข้าด้านหลัง Reinhardt ได้เพื่อเข้ามายิงครับหรือว่าการยิงให้ทะลุโล่จากด้านหน้าอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะครับ Reaper จะสามารถฆ่า Reinhardt ได้โดยเฉลี่ยแล้วแค่ สาม นัดเท่านั้นเอง ตัวละครต่อมาครับจะเรียกว่าแก้ทางก็ไม่เชิงครับแต่เป็นการทำให้ Reinhardt นั้นเล่นได้ยากขึ้นและรวมถึงสมาชิกคนอื่นในทีมก็เล่นยากขึ้นด้วยครับ ตัวละครนั้นก็คือซิมิตานั่นเองนะครับเวลาที่เราเล่นครับซิมิตานั้นมักจะตั้งป้อมอยู่รอบๆตามซุ้มทางเดินหรือว่าตามโค้งสะพานพวกนี้นะครับซึ่ง Reinhardt นั้นจำเป็นจะต้องถือโล่แล้วเดินผ่านไปครับปัญหาก็คือถ้าหากว่า Reinhardt เดินผ่านเข้ามาเมื่อไหร่ครับเจ้าป้อมพวกนั้นเนี่ยก็จะยิงผ่านโล่ของ Reinhardt มาที่ด้านหลังของ Reinhardt ได้ครับทำให้เกิด damage และถ้าเกิดว่า Reinhardt อยากจะทำลายป้อมของซิมิตาครับ Reinhardt ก็ต้องลดโล่ลงเพื่อถือค้อนที่มาทุบป้อมพวกนั้นให้พังเอง ส่วนคนอื่นๆในทีมครับถ้าหากว่าเขาคิดจะช่วย Reinhardt ในการตีป้อมของซิมิตาเขาก็ต้องเดินนำหน้าโล่ของ Reinhardt ออกมาครับซึ่งน่าจะทำให้พวกเขาโดน damage และบางครั้งอาจถึงตายได้ นอกจากนั้นครับการโจมตีแบบคลิกขวาของซิมิตานั้นสามารถทะลุโล่ของ Reinhardt ได้ครับทำให้เพื่อนร่วมทีมของ Reinhardt ที่รออยู่ข้างหลังนั้นที่อยู่หลังโล่นะครับก็รับ damage กันไปครับเพราะฉะนั้นครับต่อหน้าซิมิตาที่ใช้การคลิกขวาโจมตีครับก็ถือว่าไม่มี Reinhardt นั่นเอง และตัวสุดท้ายที่ได้เปรียบ Reinhardt มากๆครับแบบไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับนั่นก็คือวินสตันนั่นเองครับในการต่อสู้จริงนั้นมันไม่ใช่การต่อสู้แบบตัวต่อตัวนะครับมันเป็นการต่อสู้แบบหกต่อหกครับซึ่งนั่นหมายความว่า Reinhardt ไม่สามารถลดโล่แล้วลงมาสู้กับวินสตันตัวต่อตัวได้นะครับ สิ่งที่มักจะเกิดขึ้นครับเลยกลายเป็นว่าวินสตันนั้นสามารถยิงเข้าเลือด Reinhardt ได้สบายๆเพราะปืนของวินสตันนั้นช็อตผ่านโล่ได้ครับ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ย Reinhardt ก็ไม่สามารถลดโล่ลงมาได้ครับเพราะว่าด้านหน้าของเขานั้นยังมีศัตรูอีกห้าตัวครับที่กระหน่ำยิงเข้ามาถ้าเขาลดโล่นั้นอาจจะตายทั้งทีมก็ได้ ทีนี้ครับเรามาดูตัวละครที่ Reinhardt ได้เปรียบกันบ้างดีกว่าครับคนแรกเลยนะครับนั่นก็คือ Soldier เจ็ดสิบหก ครับ สาเหตุนั้นก็เพราะว่าถึงแม้ Reinhardt จะไม่สามารถฆ่า Soldier เจ็ดสิบหก ได้เพราะว่า Soldier เจ็ดสิบหก นั้นมักจะอยู่ในระยะกลางครับซึ่ง Reinhardt นั้นโจมตีไม่ถึงแต่ว่าการโจมตีของ Soldier เจ็ดสิบหก ทั้งหมดครับสามารถป้องกันได้ด้วยโล่ของ Reinhardt ซึ่งนั่นรวมไปถึงการโจมตีแบบ ultimate ของ Soldier เจ็ดสิบหก ด้วยนะครับนั่นหมายความว่า Soldier นั้นทำอะไรแทบไม่ได้เลยครับและ damage ที่เขามีนั้นก็ไม่มากพอที่จะทำลายโล่ Reinhardt ได้อย่างรวดเร็ว ตัวละครที่สองที่ Reinhardt ได้เปรียบมากๆครับนั่นก็คือท็อปยอนนั่นเองนะครับสาเหตุครับก็เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วครับเรามักจะเห็นว่าท็อปยอนนั้นมักจะตั้งป้อมไว้ในจุดอับสายตาครับและทำการยิงฟรีไปเรื่อยๆครับถ้าหากว่าใครที่คิดจะเข้ามาโจมตีป้อมนะครับก็จะต้องต่อสู้กับป้อมนั้นและโดน damage ไปครับแต่ถ้าเกิดว่าทีมฝั่งตรงข้ามมี Reinhardt อยู่ครับมันจะสลับกันครับกลายเป็นว่า Reinhardt นั้นกางโล่ให้และเพื่อนคนอื่นก็ยิงป้อมได้แบบฟรีๆนั่นเอง และตัวละครที่สามครับที่ถือว่าเป็นการแก้ทางที่เจ็บปวดมากพอสมควรเลยนั่นก็คือ Widowmaker ครับ ใน patch ปัจจุบันครับ Widowmaker ถ้าหากว่าทำการคลิกขวาแล้วซูมแบบ sniper ครับจะสามารถทำ damage ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ damage ต่อ หนึ่งนัดครับแต่ว่า Widowmaker นั้นเป็นตัวละครที่มีอัตราการ headshot ที่มีค่า damage สูงเป็นพิเศษอยู่ที่ สองจุดห้า เท่าครับนั่นหมายความว่าถ้า Widowmaker สามารถยิง headshot ได้ damage จะอยู่ที่ สามร้อย damage ซึ่งแรงมากครับตัวละครไหนที่เลือดน้อยกว่านั้นก็จะตายอย่างรวดเร็วแต่ว่าเมื่อ Widowmaker นั้นยิงติดโล่ของ Reinhardt นั้นไม่มีคำว่า headshot ครับเพราะงั้นต่อให้ยิงแม่นแค่ไหนก็เหลือแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ damage เท่านั้น และ หนึ่งร้อยยี่สิบ damage นั้นถือว่าเป็นการโจมตีที่เบามากๆครับถ้าเทียบกับ เอช พี รวมของโล่ Reinhardt ที่มีอยู่ สองพัน ครบแล้วนะสำหรับตัวละครที่ Reinhardt นั้นได้เปรียบแบบชัดๆนะครับแต่ก็อย่าลืมครับว่า skill charge หรือ skill พุ่งชนของ Reinhardt นั้นสามารถทำ damage ได้มากสุดเมื่อ pin ครับก็คือ สามร้อย damage ครับเพราะฉะนั้นศัตรูตัวไหนที่มีเลือดไม่ถึงครับโดนชนครั้งเดียวก็ตายเช่นกันก็ถือว่าได้เปรียบในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่แบบทางตรงนั่นเอง ทีนี้ครับเราแวะมาดู Achievement ที่แสนธรรมดาของ Reinhardt กันบ้างนะครับอันแรกเลยนะครับไม่ยากเลยแต่ว่ารักษาชีวิตให้ดีครับเงื่อนไขก็คือให้บล็อก แปดพัน damage ด้วยโล่ของ Reinhardt ครับระหว่างนั้น Reinhardt ห้ามตายนะครับสามารถทำได้ครับทั้งใน Quick Play และ Competitive Play นะครับเงื่อนไขของมันจริงๆแล้วก็คืออย่าตายนั่นแหละครับกางโล่บ่อยๆแล้วก็จะได้ไปเองครับถ้าทำสำเร็จครับก็สามารถรับสเปรย์แบบพิกเซลไปได้เลย และ Achievement อันที่สองเรียกว่าถ้าอยากได้เมื่อไหร่ก็ทำได้ทันทีครับเงื่อนไขครับก็คือ Reinhardt นั้นจะต้องทำการใช้ skill Ultimate ครับ Earth Shatter นะครับพอศัตรูล้มกันหมดแล้วนะครับให้ใช้สอง skill ครับก็คือ Fire Strike นะครับ skill E นะครับและใช้ชาร์จ skill Shift ซ้ายนะครับใช้ครบ combo set นั้นครับก็รับสเปรย์ไปได้เลยครับกับสเปรย์ในแบบ cute เอาละครับมาถึงหัวข้อสุดท้ายก็คือการรีวิวจากผมนั่นเองนะสำหรับผมแล้ว Reinhardt เป็นตัวละครที่จำเป็นในแทบจะทุกภารกิจหรือเรียกว่าทุกภารกิจเลยก็ได้นะครับในการแข่งขันครับหลายครั้งนั้นมีคนบอกเอาไว้ว่าจะต้องมีแท้งอย่างน้อยสองตัวและหนึ่งในนั้นต้องเป็น Reinhardt ครับ แต่ถึงแม้ว่า Reinhardt จะมีความสำคัญครับแต่ในหลายๆครั้งที่ผมลองเล่นนั้นผมรู้สึกว่าการเล่น Reinhardt นั้นมันไม่สนุกเท่าไหร่เลยนะครับแต่ไม่ใช่ทุกรอบครับเพียงแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเรามีหน้าที่แค่กางโล่ให้ทีมแล้วก็เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้ต่อสู้กับใครเลย หรือบางครั้งครับอาจจะเป็นการเล่น Reinhardt ในทีมป้องกันซึ่งแย่กว่าแบบโจมตีเยอะเลยครับก็คือไม่ต้องเดินไปไหนครับกางโล่แล้วยืนอยู่นิ่งๆครับเพราะเราไม่จำเป็นต้องไปไหนนั่นเอง แต่ก็อย่างที่บอกครับมันก็แค่บางครั้งเท่านั้นครับในบางเกมที่ศัตรูนั้นโจมตีไม่เข้าอยู่แล้วครับ Reinhardt ก็สามารถเปิดเกมบุกได้เช่นกันครับสามารถออกไปเหวี่ยงค้อนชาร์จ Fire Strike Earth Shatter ได้หมดเลยนะครับซึ่งการเล่นแบบนั้นก็สนุกดีเหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะบู๊แบบเต็มที่ครับบางที Reinhardt อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีเท่าไหร่ครับลองเลือกตัวอื่นมาเล่นเลยอาจจะง่ายกว่าด้วยซ้ำแต่ถึงอย่างนั้นครับผมก็อยากให้เพื่อนๆนึกเอาไว้เสมอครับว่าเกมส่วนใหญ่ที่เราเล่นนั้นตำแหน่งที่ขาดไปไม่ใช่ healer แต่ว่าเป็นแท้งนะครับเพราะงั้นครับการที่ใครสักคนหนึ่งเลือก Reinhardt ที่เป็นแท้งแบบเต็มๆตัวออกมาเล่นเนี่ยก็ทำให้โอกาสชนะของทีมนั้นเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยเหมือนกัน สุดท้ายครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store ครับอย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยส่วนใครก็ตามที่อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมหรืออยากจะเพิ่มเติมอะไรให้ผมรู้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมครับกลับมาแน่นอนครับทุกคอมเมนต์เลยแล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ